ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับเชิญป่าจอมครับ
อ่า ไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ก็มีเสียงกลด่าเข้ามามากมายทางหน้าแชทบอกนะ
เออเดี๋ยวผมมีเรื่องหนึ่งที่พอดีไปเจอในวิกิพีเดีย
ครับ
ไอ้ที่สมศักดิ์พูดอยู่บ่อยๆเรื่อง consensus นะ
ครับ
เออฉันทามติเนี่ย เห็นมันพูดอยู่บ่อยๆไม่รู้มันรู้มากแค่ไหนผมก็ไม่รู้นะฮะ ด้วยความเกรงใจเพราะท่านเป็นด็อกเตอร์ ไอ้ consensus เนี่ยนะ มันต่างจากเสียงส่วนใหญ่ ตรงที่ว่าเสียงส่วนใหญ่มันจะมีเสียงส่วนน้อยใช่ไหม ฉะนั้นฉันทามติก็คือถือว่าเอาทุกๆฝ่ายมารวมๆกันแล้วก็ให้มันเป็นเอกฉันท์ ก็คือว่าทุกคนเนี่ยตกลงร่วมกัน นะ
ครับใช่
โดยวิธีการเนี่ย ก็คือพยายามหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้มากที่สุด เห็นพ้องต้องกันอย่างสมบูรณ์ที่สุด เกื้อกูลกันคือหมายถึงว่ารวมคนทุกกลุ่มเลย
ใช่ครับใช่
ให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วม ร่วมด้วยช่วยกัน หาข้อตกลง ที่เกื้อกูลกันให้มากที่สุด เปิดอภิปรายกันเต็มที่ แจกแจงข้อเสนอทางเลือก แล้วก็ระบุตัวตนผู้มีส่วนร่วมส่วนได้เสียใครก็บอกไปเลยนะร่วมกันปรับปรุงแก้ไขข้อเสนอ แล้วก็ประเมินเสียงสนับสนุนสรุปหามติร่วมกันให้ได้ถ้าไม่ได้ก็กลับไปใหม่ หาทางร่วมกันให้ได้ เห็นด้วยครับ consensus แต่ consensus จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเป็นประชาธิปไตยก่อนไง
ครับ
ถ้าไม่เป็นนี่พวกมึงโกงรัฐมนตรีปราบโกงพวกกูไม่โกงมัน consensus ไม่ได้หรอก
ปัญหาคือ
คือใครชนะก็ปราบทีนี้ปัญหาคือว่าอย่างนี้นะครับ เหมือนกับว่าคุณจะต้องทำให้ทุกคนเคารพกติกาเหมือนให้สหประชาชาติมา
ครับ
มาเป็นเจ้าภาพ เหมือน consensus คุณดูฟุตบอลโลกมันก็ consensus
อ่าใช่ครับใช่ครับมันมีกติกาที่ทุกคนยอมรับ
เพราะมันมีกติกาเดียวกันครับ แต่ถ้าเปิดประเทศเป็นมหาอำนาจกูไม่ยอมไว้ใครขวางกูยิงแม่งเลยเนี่ยมัน consensus ไม่ได้ ถ้ายังมีคอสช consensus ไม่ได้ถ้ามีกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมายทำอะไรก็ได้รับรองแล้วก็ถูก
หา consensus ที่แท้จริงไม่ได้
มันไม่มีมันประชาธิปไตยยังไม่มี มันต้องมีประชาธิปไตยก่อนถึงจะเป็น
ปัญหา
consensus
ปัญหาคือตอนนี้คือคนในสังคมไทยมันแบ่งเป็นสองขั้วแบบพอๆกันอย่างชัดเจนซึ่งมันหาจุดที่ร่วมกันยากต่อให้เป็นประชาธิปไตยมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เอาประชาธิปไตยแต่จะเอาระบบกษัตริย์อะ
มันจริงๆอะนะมันมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นหรอกเพราะว่าจริงๆอะนะ
นั่นแหละคือหาคอนเซนซัสลำบาก
consensus ตรงหนึ่งที่เราเคยมีแต่มันล้มก็คือใช้เสียงการเลือกตั้ง ใช่ไหมรัฐธรรมนูญฉบับสองร้อยสี่สิบนี่มันเป็น consensus ก็คือว่า
ครับใช่ครับ
ที่มามันอาจจะไม่เข้าท่าแต่มันดีที่สุดอะ มันมาจากการร่างโดยสสรครับซึ่งแต่ละจังหวัดเลือกเองทักษิณไปสมัครยังสอบตกเลยสมัครเชียงใหม่ใช่ไหมทักษิณเขาไม่ได้รับเลือก คนอื่นที่เขาดูว่าเออมีความรู้ด้านกฎหมายดีกว่าเขาก็เลือกครับประชาชนเขารู้ว่าจะเลือกใครไปทำอะไร เรื่องกฎหมายนี่รัฐธรรมนูญเขาเลือกคนที่มีเป็นนักวิชาการกว่าเขาเลือกคนนั้นไปร่าง ออกมาแล้วเนี่ยนะก็คือโอเคตกลงอันนี้คือ consensus รัฐธรรมนูญ constitution ส่วนนึงคือ consensus นะครับใช่ไหม ทีนี้พอเลือกไปแล้วเนี่ยคุณแพ้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็ฉีก consensus นี้ทิ้ง
ครับ
แล้วคุณก็ไปร่างใหม่ครับ ไอ้สิ่งที่คุณร่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ consensus แล้วเพราะว่าคุณ
อ่าใช่เพราะอีกกลุ่มหนึ่งก็
ร่างเอาชนะ
อ่าใช่
คือคุณร่างไม่ใช่ไม่มันมันไม่อีกกลุ่มหนึ่งหรอก
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
คือคุณร่างโดยการล้มล้างมติคนส่วนใหญ่อะมันก็เป็นปัญหาแก้ไม่ตกเพราะว่า consensus โดยธรรมชาตินะคือยอมรับเสียงส่วนใหญ่และเสียงส่วนน้อยก็ปรับปรุงตัวไม่ใช่ละเลยนะครับ เสียงส่วนน้อยมันก็ยังอยู่เป็นฝ่ายค้านถ้าทำดีๆนะรัฐบาลก็พัง แฉไปแฉมาถ้ารัฐบาล มีแผลจริงๆแฉไปแฉมารัฐบาลก็ต้องปรับต้องปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีปรับครม.ใช่ไหมและครั้งต่อไปถ้า เขาเสนอดีกว่าคุณคุณก็เจ๊งไปเอง
อืม
เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญโดยธรรมชาติเป็น consensus ทีนี้คุณก็ไปล้มไอ้ consensus เองล้มล้มล้มแล้วคุณหา consensus ตอนนี้มันล้มไม่รู้กี่รอบแล้ว มันเป็น consensus ที่ไม่มีความเป็น consensus เลย รัฐธรรมนูญไทยฉบับนี้นะมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆนะมันกลายเป็นว่า มีกรรมการยุทธศาสตร์ ใหญ่กว่ารัฐบาลอีกนะ และมีกรรมการบอกว่าวินัยการเงินการคลังทำประชานิยมไม่ได้เลย แล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้มีร่างใหม่หมด กำจัดประชานิยมครับ กำจัดไม่ให้นายทุนมาเลือกคือหมายถึงว่า คุณไปเถ้าแก่พรรคไม่ได้อะไรก็ไม่รู้นะซึ่งมันแปลกมาก มันเขียนจนประเภทที่ว่าคุณจะตั้งพรรคคุณก็ตั้งไม่ได้ต้องห้าพันคนจบทุกภาคเลย ก็คือให้พวกมีเงินตั้ง ไอ้สิ่งที่คุณเขียนนะมัน เพื่อให้การปกครองเนี่ยไม่เป็นของประชาชนเลย ไม่เป็นแม้แต่น้อยคุณใช้วิธีประเภทที่ว่าคนได้ที่สองเอาคะแนนมานับเป็นปฏิริษีอ่ะ ก็ขี่กันอยู่อย่างนี้แหละ ดังนั้น เริ่มตัวล่างนะคุณจะเป็นคนต่อเมื่อคุณต้องเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่เขายอมรับและทุกคนปฏิบัติตามนี้แล้วต้องไม่มีข้อยกเว้นนะ
แล้วรัฐธรรมนูญล่าสุดที่ผ่านโหวตนี่ผ่านประชามตินี่ถือว่าเป็น consensus ยังครับ
ไม่เป็น เพราะข้อที่หนึ่งนะมันมาจากความจริงใจไม่มันไม่ได้มาคือมึงพูดอะไรนะติดคุกหมดทุกวันนี้บางคนยังไม่พ้นคดีเลย
เพราะอะไรครับ
คุณไปแฉมันก็ไม่ได้ อันที่สองนี่นะคุณต้องยอมรับว่ากลไกเขาจับย้ายหมดนะ ถ้าตำบลไหนผ่านให้สองล้านถ้าไม่ผ่านมึงอด แล้วเขาย้ายคุณบอกมสี่สี่ครบฉบับที่หนึ่งร้อยฮะมสี่สี่มันแปลกมสิบเจ็ดสมัยสฤษดิ์ใช้ประหารพวกวางเพลิงพวกค้ายาเสพติดไม่ใช่มสี่สี่ของประยุทธ์นี่นะใช้โยกย้ายล้วนๆเลย ใช้โยกย้ายใช้เพิกถอนยึดที่ดงที่ดินน่ะ
งั้นถามใหม่สมมติมีรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งที่พวกเรายอมรับกันเป็นประชาธิปไตยแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามพวกเราที่เขาเอาเจ้าเอาอะไรเขาไม่ยอมรับนี่ถือว่าเป็น consensus ไหมอย่างนั้นนะ
เป็นครับ
อ้าว
มันต้องดูที่มา
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
คุณต้องดูที่มาก่อน คุณต้องดูที่มานะ เลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะคุณไม่ชอบประชาธิปัตย์แต่มันชนะคือชนะ
แต่แต่ก็
ถ้าฝั่งมีอำนาจชนะคือชนะถ้าฝั่งมีอำนาจชนะคือแพ้
อ้าวแล้วตอนนี้ฝ่ายคสชมีอำนาจเขาชนะแล้วทำไมไม่ถือว่าเป็น consensus ล่ะ คือ consensus มันคือฉันทามติร่วมใช่ไหมมันมันต้องร่วมทุกฝ่ายนะ
โดยการปฏิบัติถือว่าคุณยอมรับ
อ้าว แต่ในใจไม่ยอมรับ
แต่เป็น consensus ในใจไม่ยอมรับใช่ เพราะว่า คุณต้องยอมรับว่าทั่วโลกเขาไม่ยอมรับการยึดอำนาจทั่วโลกเขาไม่ยอมรับมัน
เออ
consensus ไม่ได้
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วคือรัฐธรรมนูญมันผ่านอยู่แล้วแหละ
ยังยังอย่างน้อยเอาหยาบๆนะเอาหยาบๆว่าทั่วโลกเขายอมรับ
เออแต่รัฐธรรมนูญห้าเก้ามันผ่านอยู่แล้วแหละ
รัฐธรรมนูญเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวอนาคตก็เดี๋ยวอนาคตมันก็ต้องมี
มันมันมันไม่ผ่าน ทั่วทั่วโลกไม่ผ่านไม่ไม่ consensus
อันนั้นมันอีกเรื่องนึง
เออไม่ผ่าน
แต่ว่าปัญหาคือ consensus นึงมันภายในประเทศไงคือทั่วโลกมันมายุ่งกับประเทศอื่นไม่ได้เต็มที่หรอก
ภายในประเทศก็ไม่ยอมรับ
แล้วที่สำคัญคือรัฐธรรมนูญห้าเก้านี่ผ่านแล้วและอนาคตก็คงมีการเลือกตั้งตามโรดแมปแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยส่งผู้สมัครลงพรรคอื่นส่งผู้สมัครลงตามปกติเหมือนกับก่อนหน้าที่จะมีรัฐประหารอย่างเงี้ย
ก็ consensus ร่วมว่าจะไปลงไปสู้ในนั้นนะหรือเปล่า
มันก็ถือว่าเป็น consensus ร่วมแล้วนี่ครับไปสู้ไปสู้ร่วมแล้วถือว่ายอมรับกติกาในการร่วมตรงนี้แล้วก็ถือเป็น
ไม่ไม่ไม่
consensus แล้วหรือเปล่า
แต่ละคนมันมีบทบาทต่างๆกัน ที่คุณพูดบอกว่า พรรคเพื่อไทยเขาไม่สู้หรอกไม่ปฏิวัติถ้าใครวัดสำเร็จเขาก็เอาด้วย นะอาจจะอย่างนั้นก็ได้ คือมันมีคนบางคนซึ่งเขาคิดว่ามันไม่ใช่ เขาก็สู้เขาก็เปิดโปงกันไปไอ้คนที่บอกว่าให้เอาเท่านี้ก็เท่านี้วะก็แล้วแต่ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับคือไม่ได้ไปว่าคุณสู้ไม่สู้นะ แต่คุณแอบสู้แอบช่วยก็โอเคเราก็ไม่ได้ว่านะมันก็ไปมันเป็นฝั่งเดียวกันแต่ว่าแต่ละคนบทบาทมันไปไม่ถึงคนไหนไปแค่ไหนก็แค่นั้น มีความรู้ความสามารถความถนัดพอช่วยอะไรก็ช่วยกันไป ทีนี้ไอ้ consensus หรือไม่เนี่ย มันก็ต้องดูกระบวนการของมันว่ามันมีเหตุผลมีหลักการไหมตรงตามหลักประชาธิปไตยมาสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนจริงๆหรือเปล่า ถ้าสะท้อนก็โอเคครับไม่มีใครเขาว่าอะไรแพ้ก็แพ้ไปก็คือทีนี้มันไม่ได้สะท้อนดิ
อืม
คุณบอกว่าคุณเป็นคนดีคุณเลือกสวมาครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ แล้วคุณก็มาหมกเม็ดว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำให้พรรคมันแตกแยก เขามีแต่ทำให้พรรคมันเข้มแข็งใช่ไหมไอ้นี่ทำให้พรรคเกิดพรรคเล็กพรรคน้อยมึงเลือกไป ชนะบอกว่าเป็นเผด็จการ ตกลงไม่มีพรรคไหนชนะเพราะชนะก็เป็นเผด็จการใช่ป่ะ
ครับ
ประเทศในโลกนี้มันเป็นเผด็จการหมดนั่นแหละ ถ้าคุณพูดอย่างนั้นนะถ้าว่าชนะเกินครึ่งเป็นเผด็จการมันก็ชนะเกินครึ่งหมดในโลกนี้จริงไหม
อืม
ในโลกนี้มันก็มีพรรคซ้ายพรรคขวารีพับลิกันกับเดโมแครต liberal กับ conservative มันก็มีพรรคใหญ่ครับไม่มีพรรคเล็กร้อยพรรคไปเลือกกันชิบหายหมด แต่ประเทศไทยมันแปลกนะมันไม่ต้องการให้เข้มแข็งเข้มแข็งเป็นเผด็จการรัฐสภา มันเอาไอ้สิ่งที่ว่า consensus ไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่นะ พรรคเพื่อไทยคือเสียงส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ consensus consensus คือกติกาหลักครับว่าเลือกโอเค สุขุมพันธ์เป็นผู้ว่ามึงจะไม่ชอบมึงจะโกงยังไงติดฟงติดไฟหาเลยนี่นะแฉกันเองก็ไม่เป็นไร
อืม
consensus คือว่า กติกาอันนี้นะฝั่งที่ว่าเสื้อแดงเขายอมรับกติกามากกว่านะ
ครับอันนั้นเห็นด้วยอยู่
ชนะก็ชนะไปอันนี้คือ consensus อีกฝั่งนึงมันไม่รักษาประเภทที่ว่ามึงโกงกูไม่ยอม แล้วมันมีคนหนุนนะมีผู้ใหญ่หนุนไอ้เด็กๆมีปัญหาหรอก ถึงไม่พอใจมันก็จะไม่มาปิดไม่มายึดสนามบินมันไม่กล้าหรอกใครจะกล้าไอ้พอร์ตมันกล้ายึดสนามบินนะ
อืม
ฮะ <laughs> ไปถึงเขายิงมึงทิ้งแล้ว ถ้าเส้นมึงไม่ใหญ่มึงไปสนามบินเขายิงมึงทิ้งแล้วไอ้นี่ไม่ใช่ครับไอ้นี่เปิดแล้วก็มีมาเลี้ยงเต็มที่แล้วครับเออคิงพาวเวอร์เอาแจกไปเลย <laughs> เต็มที่ ดนตรีเพราะเลยว่าไปฮะ
เส้นใหญ่ขนาดนั้นทำไมเข้าคุกนะครับ
ฮะ
เส้นใหญ่ขนาดนั้นทำไมเข้าคุกนะครับ
ไอ้คอปลาตีนไปตกปลากระโห้
อ๋อครับก็ทฤษฎีนั้นครับ
ทฤษฎีอะไรเนี่ย
ทฤษฎีปลาตีน
เออเป็นทฤษฎีนะ
ต่อไปคุณคิดดูนะไอ้ปลาตีนที่ชื่อสนธินะมันตกได้กี่ตัวนปชนปชนี่เรื่องเล็กจิมลาง
เขาจะให้เข้าไปหมดแล้วบอกนี่ไงก็เสื้อแดงเขาบอกไม่เห็นขังสนธิเลย
เออยิ่งลักษณ์ด้วยเออ ฮะ
ไม่ตอนตอนเสื้อแดงเขาบอกเนี่ยทำไมเสื้อแดงดูถูกขังไม่ขังสนธินี่เขาก็เลยเอาสนธิเข้าไปแล้วบอกนี่แล้วก็เอา
ผมไม่ใช่เสื้อแดงคุณก็ไปถามเสื้อแดงกันดิ
เอาแดงมาเอาแดงมาขังหมด
ผมเสื้อดำ ผมเสื้อดำล้มเจ้าอย่างเดียว
โอ้ย
เออผมเสื้อตรงเสื้อแดงเรื่องสนธินี่ผมบอกตรงๆนะคุณอาจจะไม่ชอบสนธิ
คือ
ถ้าสนธิมึงหนีมาได้มาอยู่กับกูนะรับรอง ค่าน้ำไฟรับรองแล้วมึงมึงออก
เอ้ย
<laughs> กูไม่มีเงินเดี๋ยวต้องแชร์คนละครึ่ง
ซะอย่างนั้นครับไป
เออ
จะไปชวนสนธิล้มเจ้าว่าอย่างนั้นลุงก็
ไม่ใช่คือ เราต้องให้โอกาสคนเนี่ยคุณจะเกลียดยังไงผมขอบิณฑบาตนะครับนะ มันจะเร็วระยำบัดซบยังไงมันสร้างความแตกแยก แล้วคนที่จะประสานความแตกแยกได้ดีคือสนธินะ สนธิเป็นคนสร้างเออสนธิเป็นคนสร้างไงสนธิบอกเอง
อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลาย ที่กับผมพูดไปนั้นกับผมถูกบังคับ ไอ้บอสกับเมียมันบอกว่า จะช่วยผมเต็มที่ เสร็จแล้วมาหักหลัง ไอ้เสียไปฟ้องแม่มันแม่มันให้ไอ้เปรมไอ้ประวิตรมายิงหัวผมเนี่ย แล้วจับใครได้บ้างทุกวันนี้ผมอยู่ด้วยความหวาดกลัว พอมาเจอคดีมันบอกมันจะช่วย พอถึงวันนี้มันบอกว่าพ่อแม่มันไม่รู้เรื่องแล้วไอ้ลิ้ม มึงเข้าคุกไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวกูเป็นรอสิบเป็นสักสิบปีแล้วมึงค่อยออกมา
เฮ้ยเป็นไปได้เปล่าว่าถ้าขึ้นรอสิบแล้วอภัยโทษแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลิมก็ออกมา
หมดเออเขาให้เข้าก่อนให้จังหวะ
อ่า
พี่น้องที่รักทั้งหลายอย่าไปเชื่อมัน
อ่า อ้าว
ผมโดนหลอกมาหลายทีแล้ว มันหลอกผม เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าสนธิลิม มันเป็นธรรมให้พี่น้อง พี่น้องถามว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้ที่มึงพูดมาทั้งหมดไอ้เหี้ย มึงหลอกกูที่ว่า พี่น้องครับ ถ้าผมไม่หลอกพี่น้องผมจะอยู่ได้ยังไง ผมล้มละลายนะครับพี่น้อง มีหนี้สินล้นพ้นตัวหกพันกว่าล้านเนี่ย หกพันกว่าล้านเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นหนี้พี่น้องใช้หมดไหม เขาบอกผมว่าทุกอย่างเรียบร้อย ช่วยมึงทุกอย่างขออย่างเดียวมึงล้มทักษิณ มึงล้มทักษิณจะเอาอะไรให้มึงหมดเลย ยกพระราชินีให้เลย
เว้
เฮ้ย
ย
ผมบอกกูไม่เอาเอาเงินด้วยไหมไม่เป็นไร ถือเป็นของแถมแล้วกันมึงช่วยรับๆไปหน่อย
ไม่ใช่แล้วลุงก็
พี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งที่กับผมพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องเท็จ ทักษิณเขาดีกับผมแต่เขาช่วยผมไม่ได้ที่ช่วยไม่ได้เพราะพวกไอ้เปรม ไอ้วิษณุเครืองาม ไอ้ปิยธรเทวกุลพลอยปื้มมันหักหลังผม มันใส่ร้าย ทุกวันนี้ผมเข้าใจแล้ว ว่าทักษิณเขามีใจกับผม ถ้าจะมีใจจริงๆส่งมาสักสองร้อยล้านก็ดี
แม่
เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนเก่ง ประเทศชาติเราที่มันแย่ทุกวันนี้เพราะใคร เพราะฐานคสชเพราะพวกไอ้เปรมพวกไอ้บอด เพราะฉะนั้นพี่น้องกลับตัวกลับใจ ไม่ใช่พวกผมนะครับ ผมผิดไปแล้ว ผมสมควรตาย
โอ้ยเป็นไม่ใช่งั้นแล้ว
แต่มัน ผมพูดที่ เพราะเพื่อพี่น้องทุกคนเท่านั้น ให้อภัยผมด้วยนะผมสมควรตาย แต่ว่าผมยังต้องอยู่ ยังต้องอยู่คนเรา ผิดแล้ว คิดใหม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเป็นตัวอย่างของคนกลับใจ พี่น้อง โปรดสนับสนุนโปรดบริจาคยังต่ำคนละหนึ่งหมื่นบาท
แม่
ขอขอบพระคุณมาล่วงหน้า
<laughs> คือสัปดาห์ที่แล้วนะ <laughs> เรายังคุยกันเรื่องเหลืองล้มเจ้ามันอยู่เลยสัปดาห์ต่อแล้วก็จะคุยเรื่องว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตสนฤทธิ์ลิ้มนี่จะมาแบบอะไรเนี่ยแล้วคุณ
ไม่เขายังไม่มีใครล้ม
คุณลุงสนามหลวงจะตกงาน
เขายังยิงพยองว่าเนี่ยเรามีความกล้าหาญกว่าทักษิณไปติดคุกอะไรเขายังภูมิใจอย่างนั้นกันอยู่นะครับ
ไม่ใช่ผมสู้เขาไม่ได้เขา คือคือคุณต้องยอมรับว่านะ
พอพูดเสร็จแล้วไม่ติดคุกเลยไง
อันนี้ผมรู้ทำบาปทำกรรมดันไปชวนมันนะชวนปุ๊บวันต่อมาติดคุก
เฮ้ยเป็นไปได้แบบว่าทางข้างบนเขาฟังเราอยู่แล้วเขาก็เลยเอาสนธิติดคุกก่อนเลยตัดไฟแต่ต้นลมอะไรอย่างเงี้ย
คือ ผมบอกตรงๆนะครับว่าเจ้าเขาเก่งมาก พระบาทสมเด็จเจ้าพระเดชนอกจากจะโมเมเรื่องแต่งเพลงพระราชนิพนธ์แล้วนะยังเก่งเรื่องการหาคน
เฮ้ยเขาอาจจะแต่งจริงก็ได้
เออเออมันแต่งกูให้มึงแต่งแล้วกันมึงแต่งแล้วมึงไม่เคยทำที่มึงแต่งกูไม่เข้าใจว่ามึงแต่งแล้วมึงไม่ทำเนี่ย สนธิลิ้มนะเป็นคนที่เก่งนะ สนธิลิ้มเป็นคนมีอุดมการณ์นะครับพี่น้องครับไม่ใช่ขายหลอกขายยาไม่ใช่เล่นกลหนูกัดพังพรไม่ใช่นะ
ลุงคนเสื้อแดงเขาไม่ชอบสนธิลุงไปอวยสนธิเนี่ย
ขอโทษคนเสื้อแดงคิดซ้ายนะ สมัยตุลาเนี่ยหลังตุลามันมาสองร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ สนธิลิ้มเป็นบกหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยถ้าใครไม่อ่านนี่ถือว่าแย่เลย
เฮ้ยจริง
โอ
โคตร
ดิ
้
ซ้ายเลยเป็นบกเป็นเจ้าของบรรณาธิการครับ
มิน่าบทความสนเจมันเคยตีพิมพ์ในผู้จัดการยุคหนึ่งที่
เฮ้ยเออใช่ ใช่สมศักดิ์
ใช่
วิพากษ์เจ้า
เจียมเคยตีพิมพ์ใน ผู้จัดการจริง
สนธิลิ้มนี่คือศัตรูสำคัญของประชาธิปัตย์นะประชาธิปัตย์นี่เละเลยสนธิลิ้มเนี่ยเชียร์ทักษิณชิบหาย ตีไอ้ธารินตีชิบหายหมดเลยพยัคฆ์นาสุวรรณผมฟังยังติดใจโอ้ยนี่มัน
ๆเออนั่นเด็
คนที่ประชาธิปัตย์ตีได้เละที่สุดคือสนธิลิ้มทองกุลนะครับ แล้วคนที่บุกเบิกสื่อได้เก่งที่สุดคือใครคุณรู้ไหมครับเดอะเนชั่นสุทธิยาอยู่เทพชัยยอง ทุกวันนี้คุณดูแล้วครับ
ครับ
แข่งกันเฮี้ย
ก็ทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
แสดงว่าเจ้าเขาเก่งนะ เจ้าเขาใช้คนเก่งนะเขาเอาฝ่ายซ้ายฝ่ายอุดมการณ์เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพวกเขาหมดเลย
ตัวเฮดหลักๆทำหนังสือพิมพ์ทำสื่อ
แล้วพวกนี้มันขยันนะไอ้พวกเข้าป่าพวกฝ่ายซ้ายพวกอุดมการณ์คอมมิวนิสต์นะไอ้พวกเฮี้ยนี่ขอโทษนะครับพี่น้อง <laughs> เก่งชิบหายเลยคุณดูแต่ละคนมันเก่งนะมันมีลูกอึดมีประสบการณ์ มันเคยผ่านความทุกข์ยากลำบากมามาก ไอ้พวกนี้มันเก่งแล้วมันมีมันมีคล้ายๆว่าความชำนาญในการสื่อ
ที่สำคัญ ครับ
สื่อสื่อสารมันเก่งจริงๆ
ที่สำคัญคนพวกนี้ก็รู้ว่าฝ่ายเจ้ามันเหี้ยด้วยนะ
มันรู้ดีกว่าเราอีกพี่น้องครับ
เออแล้วทำไมมันไปเป็นอย่างนี้วะ
ถ้าสนธิลิ้มมาอยู่ข้างเราผมว่าผมตกงานผมไม่ได้
ขนาดนั้นเลยนะ
ตกงาน โอ้มันเหนือกว่าผมเยอะ ถ้าหากว่ามันประเภทถ้าประชาชนรู้ประชาชนชนะแน่นะไอ้สนธิลิ้ม ภูมิพลที่มึงเท่าไหร่วะ โอ้ให้ผมเดือนละสิบสองล้านมึงเอาไปเลย นะสิบห้าสิบห้าล้านไม่ใช่สิบห้าบาท <laughs> มึงเอาไปเลยเนี่ยรับรองว่านะ ถ้ามันรู้ว่าเราจะชนะนะคุณเชิญมันมารับรองผมสบายผมไปปิกนิกเอ้ยลิ้ม คุณรับวงไผ่เย็นไปให้หมดเลยนะคุยกับไอ้จอมไอ้พอร์ตเนี่ยกู
เฮ้ย
bye bye พักผ่อนสักสามปีแล้วค่อยเจอกันใหม่
แม่
<laughs> รับรองนะ ถ้าคุณเจอสนธิลิ้มคุณจะลืมลุงสนามหลวงเลย ถ้าหากว่ามันเปลี่ยนความคิดได้นะ
ก็เวอร์ไป
มันเก่งครับพวกนี้แต่ละคนสำราญรอดเพชร ไอ้แต่ละคนพวกนี้สมเกียรติวงศ์ไพบูลย์พวกนี้นะ ไอ้จำลองศรีเมืองนะ
พิภพธงชัย
พี่พงษ์ธงชัยพวกนี้มันเก่ง
สุริยะใส
สุริยะใส
ครับไม่ใช่ไม่เก่ง
อ่า
พวกนี้มันเก่งเพราะฉะนั้นคุณให้โอกาสเขาบ้าง อย่าไปทะเลาะกับมันไปลากส่งลากไส้เปิดโอกาสให้มันกลับเนื้อกลับตัวอย่าให้มันเป็นสุนัขจนตรอก นะคือหมายถึงว่า ตอนนี้อย่างน้อยที่สุดให้ลดบทบาทลง นะมึงอย่าซ่ามากนัก อย่าสร้างหนี้สร้างเวรสร้างกรรมเพราะมันถึงเวลาชดใช้แล้ว ทำความดีลบล้างความชั่วบ้าง
คือคิดว่าในรัชสมัยหน้านี่คนพวกนี้จะมาอยู่ข้าง พูดง่ายๆคือข้างเราคือข้างล้มกษัตริย์อะอะไรอย่างเงี้ย
ข้างที่ไม่ไม่เอา อะไรพวกนี้หรือเปล่า
เออหรือเปล่า
คือคนพวกนี้นะ เขาก็จะค่อยๆทำเป็นจางๆไปหน่อย แล้วก็ค่อยๆเอ่อ ค่อยๆทำตัวคือคุณสังเกตหลายๆคนนะ หลายๆคนเนี่ยสมัยถนอมประภาส เป็นอีกฝั่งหนึ่งไปเลยนะผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ หลังๆเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งเสื้อแดง บางคนคุณเช็คประวัติดูนะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน แล้วผมบอกเป็นนายนายกลมนอมไปตรวจดูนะ คนที่ไม่แสดงอาการเป็นเหลืองนะเป็นแดงเกือบหมด
อืม
คนที่ไม่แสดงเพราะว่าเหลืองมันจะแสดงชัดเจน มันมันเห็นคนรู้มันรู้ไม่ใช่ไม่รู้หรอกฉลาดทุกคน
อ๋อ
คือเหลืองภูมิใจที่จะประกาศตัว
มันภูมิใจจากว่าเพื่อเห็นเก็บประโยชน์ แต่ว่าพอช่วงนึงปุ๊บมันรู้ว่าเขาไม่เอามันแล้วมันจะค่อยๆสโลว์ดาวน์
อืม
แต่ทีนี้มันกลายเป็นว่าถ้าคุณอยากได้ตำแหน่งคุณจะต้องโชว์
โชว์เหลือง
อย่างเสรีสุวรรณภานนท์งี้นะ
สุกะสุนกานนท์
ไอเอ่อแต่ละคนเนี่ยนะไอไพบูลย์นิติตะวันไออะไรวันชัยสอนสิริฮะไอพวกเยี่ยนี่จะออกทุกวัน
อ่าต้องเลียเลียได้เลียดี
ออกทุกวันเลยครับท่านครับ
นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ท่านท่านจะเป็นเออ นายกนะครับผมเห็นด้วยนะครับผมจะตั้งพรรคให้ท่านนะครับให้แต่ชิบหายนะครับมึงพูดไปแต่ละเรื่องทำให้ชิบหายหมดเลย คือมันเลีย ประเภทที่ว่า ถ้าต้องการจะอยู่ในอาชีพนี้จะเกาะไอ้ ผมว่าเป็นขบวนสุดท้ายแล้วมั้งเผด็จการอันเนี้ยนะ ก็ต้องทำเต็มที่แต่ถ้าคนที่สโลว์ดาวน์คนที่ลดบทบาทแสดงว่าเขารู้แล้ว เขารู้แล้วมันไปไม่รอด แล้วที่จริงอะนะ คุณอย่าฝืนเลยครับนะคุณอย่าให้เขาหลอกไปเรื่อยๆเหมือนหมาที่มันเอาเนื้อผูกไม้ไว้แล้วก็ผูกไว้กับตัวฮะแล้วก็แขวนไว้แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะตามไม่ทันสักทีฮะ ตอนนี้คุณอย่าให้เขาหลอกแล้วครับว่าเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
อืม
คุณอย่าให้จักกะโง่ๆว่าสนธิลิ้มเป็นฮีโร่นะ my way นะ เอ่อประเภทรักษาไว้ซึ่งกฎหมายไม่มีบัญชีรัฐธรรมนูญอย่าว่าแต่กฎหมายเลย มันแพ้ไม่รู้จักแพ้
เขามีความเชื่อแบบหมอหยองหรือเปล่าเขาเข้าไปไม่โดนอะไรหรอก
ตอนนี้มันเชื่อไม่เชื่อไม่มีประโยชน์มันเข้าไปแล้วมันหนีออกลำบาก แต่ถ้าใครมีทางจะพาหนีนะครับผมยินดีรับนะใครไม่รับอยู่กับกูก็ได้นะอยู่กันสองคนจัดรายการร่วมกัน
เลย
ไอ้สองคนที่กูเบื่อไปแล้วเบื่อจัดแต่เดี๋ยวน้อยกินน้อยกว่า
เฮ้
เลย
เออ
ยเขาไม่มาหรอกที่ทางเขาเยอะจริงๆองค์คาพยพของฐานอำนาจเขาก็สร้างมาจากการเข้าไปอิงกับกระแสราชสำนักมาตลอดครับเขาทำอย่างนั้นไม่
รู้ได้ไงว่าเขากินน้อยกว่า
เดี๋ยวที่ผมพูดทั้งหมดนี้ผมต้องขอร้องกลมนผมพูดเล่นนะครับ
ได้โดยโดยบริบท
เลย
คุณอย่าไปทำอะไรสนธินะไม่มีอะไรกันหรอกครับนะเดี๋ยวมันไปคิดมากสั่งเก็บยุ่งนะเดี๋ยวผมเป็นบาปเอออย่าอย่าไปทำอะไรเขานะครับผมพูดเล่นเขายังจงรักภักดีเหมือนเดิมนะครับผมขอร้องนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไป
สนธิลิ้มเนี่ยไม่ได้เอาใจออกห่างจากราชวงศ์
เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนเสื้อแดงเขาจะว่าคนเสื้อดำอย่างลุงในโลกสวยหรือเปล่าส่วนที่ลิ้มสร้างความชิบหายไปป่วงให้พี่น้องเสื้อแดงมาเท่าไหร่
นั่นแหละครับก็ผลงาน
ทำไมจะไปสมน้ำหน้ามันไม่ได้มันโดน
ถ้า ผมผมกราบเรียนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์นะฮะ
ด่า แยกสำนวนนะครับ
ครับ
ผมขอกราบทูลพระองค์ด้วยความเอ่อเป็นห่วงนะครับ
เขาคงฟังหรอก
อย่าไปทำอะไรสนธิลิ้มนะครับ เขาจงรักภักดี เขาทำงานเพื่อราชบัลลังก์มามาก อย่าให้เขาเป็นไปแบบหมอหยองนะครับผมขอร้อง ท่านจะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้า ท่านทำอะไรสนธิลิ้มนะ รับรองว่า มึงอยู่ไม่ได้กันแล้วกันนะมึงเชื่อกูนะไอเสีย กูหวังดีกับมึง
แล้วทำไมตอนแรกพูดยศซะดีเลยตอนหลังพูดไอ้เสีย
เออลุง
โอ้ขอโทษขอโทษโอ้คนไม่ควรแล้วแต่ข้าน้อยสมควรตายข้าน้อยสมควรตาย
ไบโพล่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
เอ่อเกล้ากระหม่อมขอกราบบังคมทูลพระองค์นะครับ อย่าไปทำอะไรเขา ขอให้ท่านจำนะ จำพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวพ่อมึงแล้วนะ ท่านเคยพูดไว้มีพระราชดำรัสว่า สนธิลิ้มมีบุญคุณต่อพระราชวงศ์เราเป็นอย่างมาก ถ้าไม่ได้คนอย่างสนธิลิ้มแล้ว ราชวงศ์เราจะอยู่ลำบาก เพราะนั้นในฐานะที่ พระบรมท่านเป็นพระราชโอรสรัชทายาท อย่างน้อย ก็ต้องช่วย รักษาพระราชปณิธานของพระราชบิดา คือพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสวรรคตไปนานแล้วเนี่ยนะ รักษาไว้ อย่าทำให้คนทั่วไปต้องด่าว่า ทำคุณให้พ่อมันและลูกมันมันเนรคุณ มันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีต่อไป จะไม่มีใครปกป้องราชวงศ์อันนี้ผมขอนะครับ
ครับ
กรมนที่ผมพูดมาทั้งหมดพูดเล่นนะครับ
เฮ้ย
ส่วนที่ลิ้มเนี่ยเขาจงรักภักดีผมเอาหัวเป็นประกัน ถ้าไม่เชื่อก็ยิงหัวมาดูอีกทีก็ได้นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นลุงโอ้
โอเคกัน
ไฟเย็นพบประชาชน
ซาบซึ้งเธอมานานแล้วรักเธอนั้นมากเท่าไร แล้วเธอยังกลับทำร้ายใจฉันมาลายแทบสิ้นอยู่เหมือนตายอยู่เหมือนตาย ตายทั้งเป็น
ฉันเคยพอเพียงนานแล้ว เธอสิไม่เคยจะพอ ฉันโดนเอาเปรียบขี่คอ ขอร้องไม่เคยจะได้ขุดริกัน ขุดริกัน จนทั้งปี
ไม่รักนะไม่รักนะ ไม่รักระวังติดคุกนะติดคุกนะติดคุกนะติดคุกไม่รักนะไม่รักนะไม่รักนะ ไม่รักระวังติดคุกนะติดคุกนะติดคุกนะ ลาลาลา ลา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 